มายังไม่ได้อ้าวหัวหน้าคนที่เปิดตา
ข้างล่าง อีก โอเคครับครับเหรียญ
แรกจะติดกันสุดท้ายจะห่างกันนิดนึง
นี่กลุ่มนี้
โจจำเดี๋ยวเราจะแวะกินปลาท่องโกก่อนนะ
ยกขาสูงยกขาสูง
ซ้าย
ซ้าย โอเคทีมนี้พอแล้วครับ ขวา ซ้าย
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้าย
ซ้าย
ไม่ต้องใช้สัญญาเลยนะเนี่ย
หญิงไม่ต้องออก
ให้สัญญาณหยุดก็หยุดนะซ้าย ขวาซ้าย
กระโดดกบมาก่อนมาก่อนกระโดดกบมาก่อน
อะไรเนี่ย
ก้าวด้วยรอก้าวด้วยรอก้าวด้วย
รอบเดียว
เร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย
อยากกลัวไปก่อน
เสร็จแล้วให้เขาแยกย้ายไป
ไม่ให้เห็น เฮ้ยแต่ยังเฮ้ย
อย่าใช่ปะ เอามันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันไม่อร่อยอ่ะ
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเขาจะพูดสมมติว่าระหว่างดูฟังเขา present คริสตจักรมีปัญหาเขาจะบอกว่าข้าพเจ้าจะผ่านเหตุการณ์นี้ได้โดยพระเจ้าทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเวลาพี่น้องมีอะไรปุ๊บอย่าเพิ่งสติแตกต้องบอกว่าข้าพเจ้าจะเผชิญปัญหานี้เหตุการณ์นี้ได้โดยพระเจ้าทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเมื่อเวลาพี่น้องรับใช้พระเจ้า
แบบเทเกลี้ยงเลย
ติดขาใครเข้าชั้นสร้างอาจารย์ใหญ่
เดี๋ยวในโอกาสนี้นะคะอาจารย์อ้อยใจฐาน ฟังมากเลยนะพี่น้องวันนี้ทานด้วยกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่
เอาออกนะหมายถึงว่า ตกรอบไปอย่าเอาหลงไหนออกพี่น้องก็กันเอาหลงไหนออกเร็ว